หากคุณคิดว่าเคยเห็นหรือผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ก็อย่าได้มั่นใจไปนัก เพราะดาวโลกสีฟ้าดวงนี้ยังมีอะไรแปลกๆ และคาดไม่ถึงอยู่อีกเพียบสำหรับวันนี้แอดก็มีเรื่องราวที่ทั้งแปลกและน่าทึ่งมาฝาก จัดไปเต็มๆ1ชุดใหญ่ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก แอดอยากจะรบกวนทุกคนช่วยกันกด Subscribe ช่อง WTF เรื่องเด็ดรอบโลกด้วยนะครับ ช่วยกันกดทีเถอะนะ ขอร้องล่ะ ลำดับที่ 9 หินโบราณที่ถูกตัดอย่างน่าสงสัย ภาพที่คุณกำลังดูอยู่นี้ก็คือภาพของหินสองก้อนที่เหมือนถูกตัดด้วยแสงเลเซอร์อย่างกับเทคโนโลยีไฮเทคที่เรามักเห็นกันในภาพยนตร์ โดยภาพนี้ก็เป็นกระแสโด่งดังบนโลกโซเชียลในปี 2021 ผู้คนก็คาดเดาถึงสาเหตุของการเกิดรอยแยกบนหินก้อนนี้ไปทั่วโลกเลย นี่คือหินอานัสลาอายุ 4,000 ปี ตั้งอยู่ในเทมาโอเอซิส ประเทศซาอุดิอาระเบีย ลักษณะก็คือก้อนหิน2ก้อนที่เห็นเนี่ยจะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ สูงประมาณ 6 เมตร กว้างประมาณ 9 เมตร ตั้งอยู่บนฐานเล็กๆ ที่เป็นเนื้อเดียวกัน และบนหินก็มีรอยแกะสลักลึกลับอยู่ด้วยสำหรับจุดเด่นที่สุดของหินอนัสลาก็คือรอยตัดที่เนียนกริบจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ยุคโบราณได้เลยแน่นอนเมื่อมนุษย์ทำไม่ได้ ผู้คนบางส่วนก็คิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว แต่หากจะอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ ก็จะมีหลากหลายทฤษฎีเลย แอดก็ขอคัดทฤษฎีที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังบางส่วนนะครับ ทฤษฎีที่ 1 ก้อนหินก้อนนี้แยกออกจากกันเองตามธรรมชาติ ซึ่งในตอนแรกก็เป็นเพียงรอยแยกเล็กๆเท่านั้น จากนั้นลมและทรายก็ได้พัดผ่านเข้าไปในรอยแยกเป็นเวลานับพันปี ก้อนหินก้อนนี้ก็เหมือนถูกกระดาษทรายขัดถูอยู่ตลอดเวลา รอยแยกจึงเรียบเนียนอย่างที่เห็น ทฤษฎีที่ 2 รอยแยกเกิดจากฝีมือของมนุษย์ ซึ่งก็อาจจะเป็นการแสดงออกทางศิลปะก็เป็นได้นะครับ ปัจจุบันแม้เหล่านักวิชาการจะมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนว่ารอยแยกเกิดขึ้นจากสาเหตุใดกันแน่ ลำดับที่ 8 เชื้อรากินสมอง แอดเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินเรื่องราวของซีรีส์ชื่อดังอย่าง The Last of Us กันมาบ้าง ซึ่งเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับโลกที่เข้าสู่ภาวะล่มสลาย อันเนื่องมาจากเชื้อรากินสมองได้แพร่กระจายไปทั่วโลก เชื้อราเหล่านั้นทำให้ผู้คนกลายเป็นซากศพเดินได้ เหมือนพวกซอมบี้ไม่มีผิด มาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงคิดว่าเรื่องราวสุดสยองเนี่ยคงมีแต่ในซีรีส์เท่านั้น แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะความจริงแล้วเชื้อราประเภทกินสมองมีอยู่จริง มันคือเชื้อราที่ชื่อว่า คอร์ดิเซปเชื้อราที่ว่าเนี่ยก็จะมีเป้าหมายคืออาณาจักรของพวกมด โดยสปอร์ของเชื้อราก็จะล่องลอยไปในอากาศ และหากมดตัวใดได้รับเชื้อก็ถือว่าชะตาขาด โดยเซลล์เชื้อราจะค่อยๆเจริญเติบโตในร่างกายของมด จากนั้นมดจะเริ่มเสียสติไม่สามารถสื่อสารกับมดตัวอื่นๆในฝูงได้ ในตอนนี้พวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับซากศพที่เดินได้เลยทีเดียว ต่อมามดที่ติดเชื้อก็จะเดินออกจากรังไปยังเถาวัลย์หรือกิ่งไม้บริเวณใกล้พื้นดิน เชื้อราจะย่อยโปรตีนในตัวของพวกมดประมาณ 4-5 วัน เหยื่อจะถูกย่อยอย่างช้าๆ โดยที่ไม่สามารถหนีหรือป้องกันได้ ระหว่างนั้นเชื้อราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็จะงอกทะลุขึ้นมาที่บริเวณหลังหรือบริเวณหัวของมด ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ไม่ต่างอะไรกับหนังสยองขวัญเลยทีเดียว เมื่อเชื้อราตัวเต็มที่มันจะปล่อยสปอร์ออกไป เพื่อหาเหยื่อรายต่อไป แล้วฉากสยองขวัญก็จะวนซ้ำกลับมาอีกครั้ง ลำดับที่ 7 มนุษย์กลายพันธุ์ หากคุณคิดว่ามนุษย์กลายพันธุ์ไม่มีอยู่จริง แอดคงต้องบอกว่าคุณกำลังคิดผิด เพราะที่จริงแล้วทางตอนเหนือของประเทศซิมบับเวยังมีชนพื้นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์อาศัยอยู่ นี่คือชนเผ่าวาโดมา ร่างกายของคนในเผ่าเกิดการกลายพันธุ์ที่หาพบได้ยากมากๆ อัตลักษณ์เด่นของคนในเผ่าก็คือจะมีนิ้วเท้า2นิ้วเท่านั้น คล้ายกับเท้าของพวกนกกระจอกเทศยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถึงจะมีนิ้วเท้าเพียง2นิ้ว พวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ แต่จะวิ่งไม่ค่อยถนัดก็เท่านั้นเอง ตามตำนานก็เล่าต่อๆกันมาว่าบรรพบุรุษของชนเผ่าวาโดมาเป็นเหมือนนกที่มาจากดาวดวงอื่น และเมื่อมายังโลกก็ได้ผสม DNA ของตัวเองเข้ากับผู้หญิงบนโลกเพื่อให้กำเนิดลูกหลานรุ่นต่อๆไปสำหรับการกลายพันธุ์ของชนเผ่าวาโดมาก็เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมที่เรียกว่า Ectrodactyly ซึ่งเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ของโครโมโซมหมายเลข 7 ส่วนสาเหตุที่เกิดการกลายพันธุ์เพียงชนเผ่าเดียวก็เพราะว่าชนเผ่าวาโดมาอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวและจะแต่งงานกันเองกับคนในเผ่าเท่านั้นทำให้ยีนกลายพันธุ์ไม่ถูกส่งต่อไปยังชนเผ่าอื่นๆ ลำดับที่ 6 การจำศีลของจระเข้ ภาพที่คุณกำลังดูอยู่นี้อาจจะดูเหมือนซากศพจระเข้ที่ถูกแช่แข็งอยู่ในบึงแต่ที่จริงแล้วพวกมันยังไม่ตายนะครับแต่นี่คือวิธีการเอาชีวิตรอดที่น่าทึ่งของพวกมันโดยเหตุการณ์ประหลาดที่เห็นเนี่ยก็เกิดขึ้นที่อุทยานสวอมปาร์ครัฐนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา ปกติจระเข้เหล่านี้จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันอาบแดดรับอากาศอุ่นๆ แต่เมื่อฤดูหนาวมาถึงในบางสัปดาห์ สภาพอากาศที่นี่ก็เลวร้ายสุดขั้ว โดยอุณหภูมิก็ถึงขั้นติดลบเลยทีเดียว ทำให้ทุกพื้นที่กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลย และแม้แต่ผิวน้ำในบึงก็กลายเป็นน้ำแข็งเช่นกัน ในตอนนี้พวกจระเข้ไม่สามารถอาศัยอยู่บนพื้นดินได้อีกต่อไป พวกมันต้องหาทางเอาชีวิตรอด วิธีการก็คือพวกมันจะแช่ตัวอยู่ในน้ำและโผล่จมูกขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อหายใจเท่านั้น เมื่ออุณหภูมิในร่างกายลดลง พวกมันก็จะเข้าสู่ภาวะบลูเมชันซึ่งก็จะคล้ายๆกับการจำศีลของสัตว์อื่นๆนะครับ แต่จะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็ตรงที่พวกจระเข้เหล่านี้ยังคงรู้สึกตัว โดยระบบการเผาผลาญอาหารของพวกมันเนี่ยก็จะทำงานช้าลง เพื่อรักษาพลังงานภายในร่างกายเอาไว้ให้ได้นานที่สุด เมื่อทุกอย่างเข้าที่แล้ว เหล่าจระเข้ก็จะอยู่นิ่งๆ ไปได้นานเป็นสัปดาห์ เพื่อรอให้ความหนาวเย็นผ่านพ้นไป เมื่อน้ำแข็งละลาย พวกมันก็จะกลับมามีชีวิตตามปกติอีกครั้ง ลำดับที่ 5 เมืองใต้หลังคาเดียวกัน หากจะพูดถึงคำว่าเมือง หลายๆ คนก็อาจจะจินตนาการว่าจะต้องมีพื้นที่กว้างขวาง และมีอาคารบ้านเรือนเยอะแยะเต็มไปหมด แต่นั่นไม่ใช่นิยามของเมืองที่นี่ นี่คือเบกิชทาวเวอร์อาคาร 14 ชั้นที่มีผู้อาศัยประมาณ 300 คน ตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าวิเทียร์รัฐ阿拉สกา ประเทศสหรัฐอเมริกา และอาคารที่เห็นนี้ยังเป็นเจ้าของฉายาเมืองใต้หลังคาเดียวกันอีกด้วยสำหรับที่มาของฉายาก็คือ อาคารแห่งนี้นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัย ภายในอาคารยังแบ่งพื้นที่สำหรับหลายๆ ภาคส่วนเลย อย่างเช่น ที่ทำการไปรษณีย์ คลินิก ร้านค้า ร้านซักผ้า โบสถ์ขนาดเล็ก ห้องประชุม ไปจนถึงสนามเด็กเล่นในร่มด้วย แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ตัวอาคารยังมีอุโมงค์ใต้ดินที่สามารถเชื่อมต่อไปยังโรงเรียนได้ด้วย เรียกได้ว่าอาคารแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับสาเหตุที่ผู้คนเลือกจะอาศัยอยู่ในอาคารเดียวกันก็เพราะว่าไม่มีใครสามารถซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านได้ เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองนี้เป็นของการรถไฟ อีกทั้งในช่วงฤดูหนาว อากาศในเมืองแห่งนี้จะหนาวเย็นแบบเลวร้ายสุดขั้ว แถมยังมีลมแรงและหิมะตกหนักด้วย ก็เลยทำให้การเดินทางลำบากเอามากๆ ฉะนั้นการอาศัยอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน ก็คือทางออกที่ยอดเยี่ยม ลำดับที่ 4 ท้องวัวที่เปิดปิดได้ ภาพหน้าขนลุกที่คุณกำลังดูอยู่นี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อแต่มันคือภาพวัวที่ถูกเจาะท้องเป็นรูของจริงเลยซึ่งภาพนี้ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับประเด็นการทรมานสัตว์ในปี 2019 นี่คือ Port Hole ซึ่งก็คือการเจาะท้องวัวให้เป็นรูและครอบด้วยฝาพลาสติกที่สามารถเปิดปิดได้เอาไว้โดยการเจาะก็จะเจาะท้องวัวไปถึงบริเวณกระเพาะผ้าคีริ้วซึ่งก็จะเป็นกระเพาะอาหารลำดับแรกของสัตว์เคี้ยวเอื้องซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4กระเพาะนะครับสำหรับจุดประสงค์ก็เพื่อควบคุมอาหารและทำวิจัยเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของพวกมันและอันที่จริงวิธีการนี้ก็ทำกันมานานเป็นร้อยปีแล้วด้วยเพียงแต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามวิธีการเจาะท้องวัวก็ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้านปศุสัตว์กับนักสิทธิสัตว์มาโดยตลอดโดยนักสิทธิสัตว์มองว่าเป็นการทรมานวัวและโจมตีว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายเอามากๆแต่ฝ่ายผู้เชี่ยวชาญด้านปศุสัตว์ก็ตอบโต้ว่าวิธีการนี้ไม่ใช่การทรมานวัวหรือทำให้พวกมันอายุขัยสั้นลงเพราะจากสถิติที่ผ่านมาวัวที่ถูกเจาะท้องจะมีอายุยืนถึง15ปีเลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่ามีอายุยืนยาวกว่าวัวทั่วๆไปด้วยซ้ำ ลำดับที่ 3 ต้นไม้เดินได้ นักสำรวจพบต้นไม้เดินได้ณพื้นที่ห่างไกลของเอกวาดอร์มันเดินได้จริงหรือไม่ไปติดตามกันเลยนี่คือต้นปาล์มที่มีชื่อว่าโซคาเทียเอ็กโซลิซาหรือฉายาของมันก็คือปาล์มเดินได้ต้นปาล์มชนิดนี้มีความสูงได้มากถึง 25 เมตรและมีถิ่นกำเนิดในป่าฝนเขตร้อนของอเมริกากลางและอเมริกาใต้โลกได้รู้จักต้นไม้ชนิดนี้ครั้งแรกในปี 1980 ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ฉบับหนึ่งที่เขียนโดยดร.บอตลีย์โดยดร.บอตลีย์เนี่ยก็ระบุว่าต้นปาล์มพวกนี้สามารถใช้รากของพวกมันเคลื่อนที่ออกจากจุดที่งอกได้หากสภาพพื้นที่ในบริเวณนั้นไม่เอื้อต่อการเติบโตต่อมานักบรรพชีวินวิทยาที่ชื่อว่าปีเตอร์เวอร์ซานสกี้ก็รายงานว่าต้นปาล์มชนิดนี้สามารถเคลื่อนที่เข้าหาแสงและดินที่ดีกว่าเดิมได้โดยวิธีการก็คือต้นไม้เหล่านี้จะงอกรากใหม่ไปยังทิศทางที่มันต้องการจากนั้นมันก็จะปล่อยรากเก่าให้แห้งตายและสลายไปและด้วยลำต้นที่ลอยสูงรากที่ยาวทำให้ยิ่งดูเหมือนพวกมันกำลังเดินยังไงอย่างนั้นเลยตามรายงานก็ระบุว่าต้นไม้เหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ได้ถึงปีละ 20 เมตรเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามในหมู่นักชีววิทยายังคงมีการถกเถียงกับเรื่องนี้อยู่เราคงต้องรอการพิสูจน์และรายงานฉบับใหม่ๆต่อไป ลำดับที่ 2 นักแข่งเกมที่มองไม่เห็น เรื่องราวที่แอดจะเล่าต่อไปนี้เรียกได้ว่าเหลือเชื่อสุดๆ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว นี่คือสเวนหรือชื่อในวงการก็คือ Blind Warrior Sven หรือนักรบตาบอดนั่นเอง สเวนเป็นสตรีมเมอร์ที่ตาบอดสนิททั้งสองข้าง เขาสูญเสียการมองเห็นทั้งหมดตอนอายุ 6 ขวบ เนื่องจากโรคมะเร็งนะครับ และในปี 2023 สเวนก็ได้เข้าร่วมการแข่งเกม Street Fighter 6 ในรายการ Evolution Championship Series หรือเรียกสั้นๆว่า EVO ซึ่งรายการนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรายการแข่งเกมต่อสู้ระดับโลกเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกม Street Fighter นะครับ แอดก็ขออธิบายอย่างนี้ เกม Street Fighter ถือเป็นเกมต่อสู้ชั้นนำของโลก โด่งดังมาตั้งแต่ยุค 90 โดยตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันแบบ 1 ต่อ 1 ผู้เล่นเกมก็จะต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดในการบังคับตัวละครต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม โดยตัวเกมก็จะถูกพัฒนามาเรื่อยๆ และภาคล่าสุดก็คือ Street Fighter 6 กลับมาต่อสำหรับเกมแนวต่อสู้อย่าง Street Fighter การมองเห็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเอามากๆ เพราะผู้เล่นจะต้องกะระยะโจมตี ระยะป้องกัน รวมถึงระยะการหลบหลีกด้วย มาถึงตรงนี้แอดก็เลยงง เกมต่อสู้ถ้ามองไม่เห็นจะแข่งได้ยังไง คำตอบก็คือสเวนใช้วิธีฟังเสียงเอฟเฟกต์ในเกม ในการประเมินการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ทำให้รู้ว่าจะต้องโจมตีหรือป้องกันในจังหวะไหน เรียกได้ว่ามหัศจรรย์สุดๆไปเลย ส่วนนี้คือแมตช์แจ้งเกิดของสเวนก็ว่าได้ ตัวละครที่ใช้ก็คืออีฮอนดะนะครับ และการแข่งขันครั้งนี้ก็คงจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป
Walk the line of fire.
And it's close to burnout. Oh, it is burnout too, so Chip's a big problem, and he gets the headbutt on the jump back. Sven cleaning the setup over Pancake.
ลำดับที่ 1 ว่ายน้ำกับฉลามขาวยักษ์ ในปี 2019 มีเรื่องราวที่สร้างความตื่นเต้นแบบสุดๆ นั่นก็คือภาพและคลิปของผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่เคียงข้างกับฉลามขาวยักษ์แบบไร้เครื่องป้องกันใดๆ จนกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลก นี่คือโอเชียน แรมซี่ นักชีววิทยาทางทะเลในฮาวาย เธอมีโอกาสได้ว่ายน้ำกับฉลามขาวยักษ์เพศเมียที่มีขนาดตัวยาวประมาณ 6 เมตร แรมซี่คิดว่าฉลามขาวตัวนี้กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย ในตอนแรกเธอก็คิดว่าฉลามขาวตัวนี้ก็คือดิบบู ฉลามขาวยักษ์ที่เคยถูกบันทึกในปี 2014 ว่าเป็นฉลามขาวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญก็ทำให้รู้ว่าเป็นคนละตัวกันนะครับ แต่ก็มีขนาดใหญ่ พอๆกันเลย แรมซี่ก็บอกว่าเธอทำงานวิจัยและศึกษาเกี่ยวกับฉลามมานานนับ10 ปีแล้ว และการว่ายน้ำกับฉลามก็เป็นเรื่องปกติที่เธอทำเป็นประจำ แต่สำหรับครั้งนี้ก็จะแตกต่างกับครั้งอื่นๆ เธอรู้สึกตื่นเต้นกว่า และมีความสุขมากๆ นั่นก็เพราะว่าฉลามที่เธอว่ายน้ำด้วยในครั้งนี้ มีขนาดตัวที่ใหญ่สุดๆ และเธอก็ไม่เคยมีโอกาสได้ว่ายน้ำกับฉลามขาวที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย สุดท้ายแรมซี่ก็บอกว่ามันน่าเศร้ามากที่ภาพยนตร์เรื่องจอสทำให้ผู้คนทั่วโลกเห็นฉลามเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย